กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ 3 เมษายน 2567 กับ Fund Strategy in Focus นะคะโดยฝ่าย Strategy Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ เช้านี้นะคะ ทองคำก็เด้งเหนือ 2,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วนะคะทำ new record ใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็แตะที่ระดับ 2,303 เหรียญนะคะ โดยค่าเงินบาทที่อ่อนค่าค่ะ ก็ทำให้ราคาทองคำไทยเช้านี้นะคะ อาจจะแตะที่ 40,000 บาทต่อบาททองคำได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการลงทุนในทองคำที่ไม่ได้ hedging นะคะสำหรับการลงทุนในกองทุนผ่านกองทุนนะคะ ก็อาจจะมีการปรับตัวเร่งขึ้นค่อนข้างแรงเช่นกันนะคะ โดยปัจจัยที่ทำให้ทองคำค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็อาจจะยังคงเป็นแนวโน้มเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ของธนาคารกลางทั่วโลกและรวมถึง geopolitics risk ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางด้วยค่ะ ก็ตามมาด้วยราคาน้ำมันนะคะ WTI ล่าสุดยืนแตะที่ระดับ 85 เหรียญต่อบาร์เรลเป็นครั้งแรก ส่วน Brent นะคะ แตะที่ระดับ 89 เหรียญก็ใกล้กับระดับเป้าหมายที่ 90 เหรียญต่อบาร์เรลตามที่เราเคยอัปเดตไปก่อนหน้านะคะ แล้วเราก็มีการ call ให้เข้าซื้อตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็มาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง โดยเมื่อคืนนี้ค่ะ ตัวเลขการเปิดรับสมัครงานหรือ job opening นะคะ ก็จะชี้เรื่องของ job demand เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมาประมาณ 8,000 ตำแหน่งนะคะ มาที่ 8.756 นะคะ มากกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ 8.74 โดยการจ้างงานค่ะมีการเพิ่มขึ้นมา 3.7% จาก 3.6% และการลาออกก็ลดลงนะคะที่ 2.2% หรือประมาณ 3.5 ล้านคน แต่ก็จะพบว่ามีคนเกษียณหรือเสียชีวิตไปด้วยนะคะ ที่ประมาณ 351,000 คนทำให้การ lay off เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมาที่ 1.72 ล้าน มากกว่าปีที่ผ่านมาที่ 1.57 ล้าน แต่ภาพทั้งหมดค่ะ ก็ยังสะท้อนถึงความต้องการแรงงานที่ยังคงเร่งตัวขึ้นอยู่นะคะ ก็สะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจดี และรวมถึงคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานด้วยค่ะ คือ factory order เนี่ยมีการเร่งขึ้นมาที่ 1.4% และรวมถึง ISM ภาคการผลิตก่อนหน้านะคะ ก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งก็เลยกดให้โอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะ เริ่มลดลงนะคะ และล่าสุดค่ะ ตลาดก็คาดกันว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะ จะมาอยู่ที่ประมาณ 65 pip นะคะ หรือ 65 basis point ซึ่งน้อยกว่า 75 basis point ก็น้อยกว่า dot plot นะคะ และอาจจะคงดอกเบี้ยไว้นานขึ้นนะคะสำหรับเฟดหรือว่า higher for longer ค่ะ Swap price ค่ะ ล่าสุดก็ยังคงน้ำหนักสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยที่ 3 ครั้งนะคะ แต่โอกาสในการลดดอกเบี้ยเดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ประมาณสัก54 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ 54% แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในมุมมองของเราเนี่ย เรายังคงเชื่อว่าการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เนื่องด้วยการชะลอตัวของเงินเฟ้อนะคะ โดยเฉพาะ super core แล้วก็รวมถึงการใช้จ่ายที่เริ่มเห็นการจะชะลอตัวลงจากนี้นะคะ หลังจากที่เม็ดเงินในการใช้จ่ายเนี่ยส่วนมากก็เอามาจาก saving นะคะทำให้ saving เนี่ยลดลงสู่ระดับต่ำสุดตามที่เราอัปเดตไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงการผิดนัดชำระหนี้นะคะ ทั้งบัตรเครดิตแล้วก็รถยนต์ที่มันเร่งตัวขึ้น Mark Mobius ค่ะ เขาก็เชื่อว่าจะเกิดการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนนะคะ จาก Money Supply ที่จะลดลง แล้วก็สอดคล้องกับถ้อยแถลงของเฟดสองท่านเมื่อคืนนี้นะคะ ทั้งเฟดซานฟรานซิสโกแล้วก็เฟดรัฐคลีฟแลนด์นะคะ ที่มองว่าน้ำหนักการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะ ยังอยู่ที่ประมาณ 3 ครั้ง แม้จะไม่ต้องเร่งรีบก็ตามนะคะ และเทรดเดอร์ก็จับตาถ้อยแถลงของโพเวลในวันนี้ค่ะ BlackRock ค่ะมองว่า base case ของเฟดเนี่ยก็คือการเข้าสู่ soft landing และก็จะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังนะคะ หลังจากที่ downside risk สำหรับเศรษฐกิจเนี่ยลดลงทำให้โอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 2 ครั้งนะตอนนี้ ซึ่งก็มีน้ำหนักที่มากกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยที่ 4 ครั้งนะคะ ตลาดช่วงนี้ก็อาจจะเผชิญความผันผวนได้นะคะ โดยในสัปดาห์นี้ค่ะอาจจะต้องจับตาตัวเลขแรงงานในวันศุกร์ที่ตลาดมองว่าอาจจะออกมาแข็งแกร่ง และรวมถึงเงินเฟ้อที่จะประกาศในวันที่ 10 เมษายนนี้ด้วยนะคะ ที่เชื่อว่า CPI อาจจะเร่งตัวขึ้นหลังจากที่ราคาพลังงานที่เราเห็น และรวมถึงราคาอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ หรือแม้กระทั่งตัวของ อาหารนะคะ อื่นๆเนี่ยก็เร่งตัวขึ้นมาส่งผลให้ Citi Economic Surprise ล่าสุดค่ะ ก็มีการเร่งขึ้นในแตะระดับสูงสุดในรอบ 1 ปีที่ 28.3 คือใกล้กับระดับสูงสุดในรอบ 1 ปีแล้วนะคะ โดยก็อาจจะเป็นการชี้ถึงความผันผวนที่เร่งขึ้นมากกว่าที่ตลาดประเมินไว้นั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะมีการปรับตัวลดลงมา S&P 500 ลบมา 0.72% ล่าสุดยืนที่ประมาณ 5,205 จุดนะคะ NASDAQ ลบ 0.9% ในขณะที่ Small Cap ค่ะ ปรับตัวลดลงกว่า 2%นะคะ หลังจากที่ 10 year bond yield ก็แตะที่ 4.35% นะคะ สูงสุดในรอบ 5 เดือน แล้วก็เป็นจุดที่นักวิเคราะห์ประเมินว่าควรทยอยสะสมสำหรับการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ โดยทาง JP Morgan ค่ะ เขามองว่า bond yield ค่ะ จากนี้จะค่อยๆชะลอตัวลงมา โดยปัจจัยก็มาจากการลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็การ supply bond ที่จะลดลงน้อยกว่าในช่วงไตรมาส 1ที่ผ่านมาค่ะ ในส่วนของตลาดหุ้นนะคะ JP Morgan เขาก็มองว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงจาก ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะมีการเร่งขึ้นมาจากจุดต่ำสุดในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แม้ว่าจะเห็นคาดการณ์การลดอัตราดอกเบี้ยที่ถูกเลื่อนออกไป แล้วก็อาจจะลดลงน้อยกว่าที่ตลาดประเมินไว้ทำให้ correlation ระหว่างตัวของ Index นะคะ กับตัวของ Fed Fund Rate เนี่ยกว้างขึ้นมา ก็อาจจะเป็นปัจจัย ซึ่งปัจจัยที่จะมาปิด gap ตรงนี้ได้ก็คือ earning หรือการประกาศผลประกอบการนั่นเองนะคะ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในกลางเดือนนี้นะคะ และการที่หุ้นย่อลงมาค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่จะทำให้การเร่งขึ้นของตลาดหุ้นเนี่ยจะไปต่อได้ไกลในปีนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การ rotation ไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ sector อื่นๆ ที่ valuation ถูกก็ถือว่าน่าสนใจและรวมถึงการ allocate ไปยัง region อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือเอเชียค่ะ ในส่วนของตราสารหนี้ค่ะ เขาเชื่อว่า bond yield ก็จะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ ก็สอดคล้องกับหลาย fund house ที่เราเคยแนะนำไปค่ะ ส่วน Morgan Stanley นะคะ เขามองว่าคนที่ขายหุ้นณตอนนี้นะคะ จากการที่เฟดเนี่ยชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าลดน้อยกว่าที่คาดการไว้ท่ามกลางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างผิดพลาดนะคะ เพราะเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งจะดีดีมากนะคะสำหรับการลงทุนในหุ้น โดย e a r n i n g กับ Margin ของบริษัทค่ะ จะเห็นการขยายตัวได้ดี และการย่อของตลาดหุ้นค่ะ ให้ buy on dip ค่ะ City Index แล้วก็ forex.com นะคะชี้ว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นณช่วงนี้ค่ะอาจจะเห็นว่ายากมากขึ้นท่ามกลางภาวะตลาดที่ยังเป็น bullish อยู่นะคะหรือเป็นตลาดกระทิงอยู่ด้วย valuation ที่ตึงตัวแม้ว่าจะยังเห็น earning ที่ดีนะคะแต่การเด้งของหุ้นอาจจะไม่ได้เหมือนช่วงปลายปีที่ผ่านมารวมถึงการเร่งขึ้นของ yield ด้วยค่ะก็จะเป็นปัจจัยกดดันต่อสินทรัพย์เสี่ยงด้วยนอกจากนี้ค่ะราคาน้ำมันที่เร่งขึ้นก็อาจจะกดให้เกิดความผันผวนในประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อนะคะและสัปดาห์นี้ค่ะก็จะมีเรื่องของตัวเลขรายงานอีกนะคะก็จะทำให้ตลาดหุ้นเกิดความผันผวนที่มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะหากตลาดมีการย่อลงค่ะนั่นอาจจะเป็นจังหวะที่เข้าทยอยสะสมเนื่องจากว่า earning ที่จะเริ่มประกาศกลางเดือนนี้เนี่ยคาดว่ากำไรของบริษัทจะขยายตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ดันให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์นะคะมีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะที่ 104.51 โดยเทรดเดอร์ก็มีการลดน้ำหนักดอลลาร์ exposure ออกมานะคะต่ำสุดในรอบ 4 ปีแล้วก็เชื่อว่าดอลลาร์จะมีการอ่อนค่าลงในปีนี้นะคะ ส่วนราคาน้ำมันค่ะที่เร่งขึ้นจากภาพเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะคะและวันนี้ก็จะมีการประชุม OPEC Plus ด้วยนะคะก็ต้องมาดูกันนะคะแต่ในออปชันค่ะยังคงเห็นสัญญาณ bullish อยู่นะคะโดยกรอบของราคาเป้าหมายที่เราอัปเดตไปนะคะก่อนหน้าก็คือ90เหรียญเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะสิ่งที่เรามีการ call ให้ซื้อเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะวันนี้เราก็อาจจะแนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วนนะคะหลังจากที่ราคาเร่งขึ้นมาใกล้แนวต้านที่เรากำหนดไว้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะมีการปรับตัวลดลงมา 1.2% นะคะโดย PMI ภาคการผลิตส่วนมากค่ะเมื่อวานนี้ที่มีการประกาศก็สะท้อนถึงการฟื้นตัวโดยเฉพาะเยอรมันนะคะในขณะที่เอเชียเช้านี้ค่ะถือว่าอาจจะรับแรงกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐนะคะโดยก็ให้จับตาตัวเลขของไคซินเซอร์วิสนะคะของจีนที่อาจจะออกมาถือว่าที่หาออกมามากกว่าที่ 52.5 นะคะก็จะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้นะคะสำหรับสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนค่ะส่วนค่าเงินเยนนะคะแล้วก็ค่าเงินหยวนเนี่ยถือว่ายังอ่อนค่าอยู่ก็อาจจะต้องมาดูนะคะว่าจะมีการ intervene หรือว่าแทรกแซงหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ